เอาคุณผู้ชมขามาต่อกันเรื่องนี้หน่อยดีกว่าบันเทิงไทยรัฐทั้งทีก็ต้องมีเรื่องมูอีกแล้วนะคะ
มาเลย
ขนาดเป็นคุณชายระดับคุณชายคุณผู้ชมขาอย่าเพิ่งตกใจคุณชายจากวังจุฑาเทพยังมูเตลูชุดใหญ่และคุณชายที่ว่าก็คือหนุ่มเก้านพเก้าค่ะคุณชายศรุจของเรานี่แหละค่ะมูไม่พักเลยจ้าช่วง
ฮะ เออ อืม
ไม่น่าเชื่อนะ
นี้นะคะหนุ่มเก้าเปิดใจเล่าให้บันเทิงไทยรัฐฟังว่าตอนที่ผมเข้าวงการมาใหม่ๆเนาะพี่เนาะวัยรุ่นไงเก้าเองก็ไม่มีความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องการขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ได้เชื่อพูดงั้นเถอะ
อา
อืม
อา
แต่มีวันหนึ่งไปบวงสรวงละคร
แล้วยังไง
แล้วทีมงานบอกว่าเก้าไอ้ที่เราไม่เชื่อเนี่ยเดี๋ยวมันจะทำให้ชีวิตไม่ดีนะต้องลองเชื่อเขาสักนิดนึง
นั่น ค่ะ
ลองขอพรดูสักข้อสิเก้าก็บอกว่าเก้าก็เลยลองตามพี่ๆเขาไปแต่ไม่ยอมกระซิบบอกสักทีว่าที่ไหนคุณผู้ชมลองดูสิว่าสำเร็จไหมปรากฏว่าผ่านมาไม่นานเก้าบอกว่าอุ้ยพี่ผมขนลุกเลย
เออ ว้าว อืม
สิ่งที่ขอไว้มันสำเร็จผลแล้วจนหนุ่มเก้าเนี่ยต้องรีบสลัดลุคคุณชายในละครเตรียมไปแก้บนอย่างด่วนจ้า
ตอนนั้นผมก็แบบตั้งใจมากๆไม่เคยตั้งใจอะไรขนาดนี้มาก่อนเลยอะไรเงี้ยเราก็แบบว่ามาในทางนี้แล้วนะ แบบว่า เอ๊ะเขาก็แบบแนะนำเห็นหลายๆคนแบบบางครั้งเราก็คิดเวลามีโอกาสได้ไปแบบว่าตามสถานที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรเงี้ยผมก็จะแบบว่า ขอให้ นึกว่าให้ท่านอวยพรให้แค่นั้นแหละก็ต้องไปแบบว่าทำความเคารพเขานะแต่ผมก็ไม่ได้ขอไว้ว่าผมจะไปรำหรือว่าอะไรจะแก้บนนะอะไรเงี้ยกำลังจะบอกเลยว่าท่านครับขอเพิ่มอีกหน่อยนะฮะเดี๋ยวอาจจะจัดชุดใหญ่เพิ่มมากขึ้นอะไรกว่านี้เพราะว่าเราเห็นผลแล้วไง ใช่
นำน้องเก้าแก้ทีละจุดอย่าเพิ่งไปขอเพิ่มได้แล้วนะไปแก้ให้เขาก่อนนะฮะส่วนเรื่องที่หลายคนชื่นชมหมออุ้ยน้องเก้าดาราหน้าใหม่ก็จริงแต่แบบว่าหลายๆอย่างเนี่ยมันดูแบบว่าเหมือนอยู่ในวงการมานาน
ค่ะ เออ เออเหรอ
โดยเฉพาะการดูแลตัวเองขาวสะอาดเหมือนอาบน้ำวันละ 10 รอบ
เออจริง
เอาอีกแล้ว
เรื่องนี้เจ้าตัวชี้แจงเลยว่าจริงๆเนี่ยพี่ผมอาบน้ำวันละ3 รอบถ้า
เออ
ฮะ
10 รอบเนี่ยมันเยอะเกินไป
ฮะ อ
3
แต่
า
รอบก็เยอะนะ
ถ้าวันไหนเนี่ยมีกิจกรรมทำข้างนอกเขาจะอาบเพิ่มเป็น 4-5 รอบต่อวัน
เออเป็นคนรัก
โอ๊ยอยาก
โอ้โห
สะอาดอยู่นะ
กับแปรงฟันหลังอาหาร
ใดๆก็แล้วแต่คุณผู้ชมขาหนุ่มเก้าก็ขอชี้แจงอีกเรื่องหนึ่งเรื่องที่แฟนละครบางคนคอมเมนต์ว่าคุณชายศรุจเนี่ยดูฟอร์มจัดขี้เก๊กไปป่ะ
เออ
เก้าเขาบอกว่านั่นมันเป็น character ในละครค่ะตัวจริงเก้าเหรอน่ารักฝุดๆเย้ย
อืม
สุขุมครับ
อ่าเป็น character
นุ่มลึก ใช่ฮะแสดงออกได้ไม่เยอะฮะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเสีย character ของคุณศรุตก็ต้องขอบคุณทางพี่ๆทีมงานแหละฮะที่เขาแบบว่าจัดองค์ทรงเครื่องให้ผมแบบว่าดูสะอาดสะอ้านแบบชุดหล่อเนี้ยบตลอดเวลาอะไรแต่ผมเป็นคนอาบน้ำบ่อยนะถ้าอยู่บ้านก็วันละ2
หลุด
รอบฮะ
อืม
ใช่
ตื่นมาแล้วอาบน้ำแล้วก็
เอ้ยถ้าอยู่บ้านก็วันละ3 รอบฮะเช้าตอนตื่นนอน
อืม
ช่วงก่อนเย็นแล้วก็ก่อนนอนอีกทีไม่รู้ผมเป็นคนติดน้ำแต่เด็กนะ
นี่ไงผมคนติดน้ำ3 รอบ4
ค่ะ
รอบ 5 รอบเรานี่ไอ้รอบนึงก็เข็นตัวเองให้ตาย
คิดแล้วคิดอีกคิดแล้วคิดอีก
โอ้
เช้านี้อาบยังอ่ะ
โอ้ ไม่บอกแล้วกัน <laughs> ไม่อยากผิดศีลไม่อยากโกหกเออ
<laughs> เออนะรีบมา
อ่ะ ใช่ค่ะ
จ้ะ